เตรียมตัว ตายได้เลย <laughs> จะฆ่าให้หมด ไม่ให้เหลือแม้แต่คนเดียว นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งของพลังแห่งการบิดเบือน <laughs> หวังว่าน้ำนี่จะไม่ทำให้เจ้ากลัวนะ ข้าถูกกัดกินด้วยมนทินแห่งคำสาป รอยเท้าของแก จะไม่มีวันหายไปไหน ข้าได้จดจำ การกระทำของแกเอาไว้แล้ว ฉันกระทืบเท้าแล้วนะชักจะเริ่มหงุดหงิดขึ้นมาแล้วสิ แกตายเนี่ยฉันมีวอลแฮกละ ไม่มีใครหลุดพ้นจากสายตาของฉันได้ ฉันเห็นมันแล้วเออร์เลอร์สี่ศูนย์สี่ ฮะ หยุดวิ่งได้แล้ว ฮะ ฮะ ข้าจะกระชากแกเป็นสองส่วน หยุดวิ่งได้แล้วฮะ โอกาสของแกมันหมดลงแล้ว ฮะทำไมไม่ตายตามเพื่อนไปล่ะ ฮะคราวหน้าลองสามชีวิตดูสิ นี่หยุดข้าไม่ได้หรอก โอ้ยแล้วแกจะเสียใจ